การแข่งขันรุ่นอายุ สิบ ปี ฟุตบอลเยาวชนภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะเริ่มจากการมอบวุฒิบัตรนะครับ ของทีมรองชนะเลิศอันดับที่ สาม นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีม เอส เอฟ เอ Academy ครับ มอบวุฒิบัตรให้กับเด็กๆครับ
เอาวุฒิบัตรก่อนค่ะที่สี่ก่อน
มาทั้งหมดเลยนักเรียนเข้าไปแถวทั้งหมดเลยจับอยู่ข้างหลังท่านนายก
ไปไปยืนอีกฝั่ง
อ่าช่วยกันจัดแถวให้น้องหน่อย
ไป โอเคไป
เอาละครับ รับมอบวุฒิบัตรไปนะครับสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับยิ้มหวานๆ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับให้กับ เอส เอฟ เอ Academy ครับ และสำหรับรางวัลอันดับที่สามของการแข่งขันหรือว่ารองชนะเลิศอันดับที่สองการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ในครั้งนี้อันดับที่สามได้แก่ โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราสอย ความชอบแน่เลย ต้องถูกแน่เราได้ยิน โรงเรียนพระยาประเสริฐสมนาสายครับเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล Youth Summer Cup มา สองสาม ครั้งครับ แล้วก็เป็นทีมที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวทุกคนมองกล้อง มองกล้องยิ้มหวาน
ตัวเล็กออกมาหน่อยลูกตัวเล็กออกมาหน่อยโอเค
ยิ้ม
อ่าไปไป
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอามาตัวเล็กมา ตัวเล็กมายืนนี่ลูก
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยกล้องตรงกลาง
ยิ้มหน่อยลูก
อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสามเฮดังๆพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม โรงเรียนนี้เฮดังมาก ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนพระยาประเสริฐด้วยครับ แล้วมาถึงรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนภาคฤดูร้อนรุ่นอายุ สิบ ปีครับ ปีนี้ เหลืองมาเลย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเรือจ้างอะคาเดมี่ ภายใต้การควบคุม ของอาจารย์มานิตสุขสุภาพครับและปีนี้ ผนวกกับศิษย์เก่าวัดราชาพิวันทาของเรานะครับ เรือจ้างอะคาเดมี่น่ากลัวขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ไปไปฝั่งนู้นคนหนึ่งสิ
เป็นอีกหนึ่งอะคาเดมี่ครับที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล Youth Summer Cup มาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับจนถึงครั้งนี้ครับ อ่าทุกคนมองกล้องแล้วยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้ม ยิ้ม อ่าเดี๋ยวหนึ่งสองสามเฮพร้อมกันนะครับ ชกมือขวาขึ้นมาแล้วเฮพร้อมกันหนึ่งสองสาม ยอดเยี่ยมมากๆขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเรือจ้างอะคาเดมี่
นั่งหลบเลยนั่งเลย
และก็มาถึงตำแหน่งชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนภาคฤดูร้อนรุ่นอายุ สิบ ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ชนะเลิศในปีนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ศิษย์สมานอะคาเดมี่ ศิษย์สมานอะคาเดมี่ก็อีกหนึ่งอะคาเดมี่ครับที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนภาคฤดูร้อน Youth Summer Cup มาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับภายใต้การคุมทีมของอาจารย์สมานแสงวิไลสาธรนะครับ ภูมิใจครับที่มีคนสิงห์บุรีเก่งๆหนึ่งคน
ยกยกนิ้วเลขหนึ่งขึ้นเลขหนึ่ง
อาทุกคนมองกล้อง
ที่หนึ่ง
ยิ้มหวานๆลูกยิ้มหวานๆคราวนี้ห้ามเอาถ้วยมาคืนเหมือนรุ่นแปดปีนะโลก ศิษย์สมานอะคาเดมี่เดี๋ยวถ้านับหนึ่งสองสามเราต้องชุบมือขวาและเฮดังๆนะ ภาพจะได้สวยๆพร้อมนะลูกหนึ่ง
พร้อม
สองสาม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิษย์สมานอะคาเดมี่ครับเดี๋ยวเรียนเชิญพระยาประเสริฐครับเรือจ้างครับถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งทั้งสามทีมเลย ส่วนใบ
สมานอยู่ข้างหน้าเลย
วุฒิบัตรนะครับ
สมานอยู่
เดี๋ยวจะถ้าเกิดทีมไหนยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวจะทยอยส่งให้นะครับ
เฟิร์สยิ้มหน่อยลูก
นั่งข้างหน้าเลยลูกมานั่งข้างหน้าเลยมาข้างหน้า
เชิญครับพระยาประเสริฐครับเรือจ้างครับเรือจ้างเชิญครับถ่ายรูปร่วมกันกับท่านนายกครับ
มาข้างหน้าข้างหน้า นั่งเลยลูกนั่งลงเลยคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าเลยเออ
เรือจ้างเชิญค่ะ
มามามาเรือจ้างมา
เร็วลูกเร็วเข้าซ้ายขวาเลยวิ่งลูก
เรือจ้างอยู่กลาง
อย่าช้าลูกแดดมันแรง
เรือจ้างเรือจ้างอยู่ตรงกลางแล้วจับเข่า
นายกจะดำ
เรือจ้างอยู่ตรงกลาง
ตัวโตอยู่หลังนะลูก
อยู่ตรงกลางแล้วจับเข่า อยู่ตรงกลางแล้วจับบ่าเพื่อนย่อตัวลงย่อตัวลง
มีบังหน้าลูกไอใบใบประกาศนียบัตรบังหน้า
สาวอยู่ข้างหนุ่มข้างใน แบบนี้เลยเนี่ย ดูตัวอย่างนี่ ก้มลงนิดนึงเออย่อตัวลง ย่อตัวลงย่อตัวลงจับเข่า
อ่าจัดแถวพร้อมทุกคนมองกล้องครับมองกล้อง มองกล้องตรงกลางมองกล้องตรงกลาง
จะมานี่ด้วยมา
มองกล้องตรงกลางแล้วยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานเรียนเชิญอาจารย์มานิดด้วยครับเรียนเชิญครับ อ่าอ่าถ่ายภาพนิ่งอีกสักสองสามรูปครับมองกล้องตรงกลางแล้วยิ้มหวานหวานครับ อ่าทีนี้เรามีตั้งสาม academy แล้วนะคราวนี้ต้องเฮให้ดังที่สุดเฮดังกว่าทุกๆครั้งที่เคยเฮกันนะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เรียนเชิญผู้ปกครองพาลูกกลับบ้านนะครับ
เอาศิษย์สมานมาภาพ
ก็ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันนะครับขอขอบคุณนะครับ น้องๆนักกีฬาทุกท่านนะครับ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับรวมไปถึงอาจารย์ผู้ควบคุมทีมนะครับในรุ่นอายุสิบปีนะครับที่ให้ความร่วมมือและก็เห็นคุณค่าของ